สวัสดีครับ สวัสดีซี่เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาเมกาได้มาย่างตลาด วันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ แต่มาย่างตลาดบางบอนนะทุกคน ซึ่ง ตลาดบางบอนเนี่ยก็บ่มีก็บ่ได้มากันนานแล้วเกือบ2 เดือนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็บ่มีก็จะมาถ่ายภาพบรรยากาศตลาดบางบอน ว่าที่คึกคักเนาะส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมาเม็ดก็เคยมา2 เดือนแล้วแต่ว่าตลาดมันกำลังเปิดเนาะทุกคนเนาะหลังจากมันปิดช่วงโควิดแล้วก็ปรับปรุงน้ำแน่เนาะทุกคน บัดนี้วันมาเม็ดก็ได้โอกาสได้มาถ่าย ภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่า มันอัน แม่ค้าปฏิขายของหลายปานใดเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน พี่น้องข้ามถนนก่อนอู้รถหลายขนาด อู้รถหลายขนาดทุกคน รถหลายขนาดเลยย่ำแรกเนี่ยติดยาวเลยทุกคนเลย ผมไม่กะข้ามเพื่อถนนเพื่อจะได้นะทุกคนเนาะ พี่น้องนะ ไปทุกคน ไปนำกันเลย ว้าวไปข้ามได้ทุกคนไปเบิ่งนำกันได้ทุกคน ไปคึกคักส่ำใด ตลาด สุขสวัสดิ์เนาะทุกคนเนาะว้าว ผลไม้บ่ตา นี่ก็ มากับแม่บ้านเบิ่งทุกคน เบิ่งผลไม้กันออกมาอย่างซื้อเลยทุกคนเนาะ ตลาดผลไม้เนาะทุกคน ทางมาหลายอย่างขนาดเลย ว้าว โอ้คึกคักแห้งเลยทุกคน นี่ครับทุกคนตลาดผลไม้แล้วทุกคน ตลาดสุขสวัสดิ์ โอ้มีหมากไม้หลายอย่างแล้วทุกคนเนาะที่ว่าคึกคักอย่างแห้งเลย ว้าว ก็อร่อยๆเนาะองุ่นนะทุกคน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ตัวเล็ก นี่ทุกคนภาพบรรยากาศ ผลไม้โอ้หลายครับ นี่ทุกคน ตายางอยู่ ย่างไปเมื่อกี้นี่มันเปิดเพลงแล้วทุกคนเนาะวันนี้ก็ได้บริไทย ท่านผู้ชม รับชมกันจำพี่น้อง นี่ทุกคน ผลไม้ก็ มากมายหลายอย่างเลยทุกคน ไปตลาด ขายเสื้อผ้ากันเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ภาพบรรยากาศ ตลาด ขายอาหารทะเลเนาะทุกคนเนาะ ก็ตรงนี้ก็สิเป็น ตลาดขายเสื้อผ้าเนาะทุกคนเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นโซนข้างในเลยทุกคนเด้อ โซนข้างในเพิ่นสิมีเต็นท์แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ในเต็นท์ หรือว่าอิหยังดอกเพิ่นมีมุงหลังคานะทุกคน อันนี้ก็จะขาย เบิดมื้อเลยทุกคน ข้างนอกแล้วบ่แม่นสิ พาพี่ท่านผู้ชม ไปชมข้างนอกเนาะซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตลาดนัดนะทุกคนเนาะ เป็นตลาดนัดเขาสิเปิดยามแลง เสาร์อาทิตย์เนาะทุกคน เปิดเสาร์อาทิตย์โน้นทุกคนโน้นโน้น ไปทุกคนโอ้เสื้อผ้า
เป็นยังบ่ซื้อใส่สุด
ทุกคน
แต่บ่มัก
เป็นกางเกงไอ้กางเกงนั่นทุกคนกางเกง
มันก็ 59 บาท
ผ้าล่ม ตัว59 บาท2 ตัว 100นะทุกคน ไปกันไปกันทุกคน เดี๋ยวมาเม็ดสิไปถ่าย ตลาดนัดกับว่าใดเนาะทุกคนเนาะหลังจากมันช่วงโควิดมันปิดไป 2-3 ปีแล้วทุกคนแต่มันกลับมาเปิดใหม่สินะทุกคน มันก็เคยมาถ่ายชุดหนึ่งแต่ว่า2 เดือนเลยทุกคนแต่ว่า ช่วงนั้นยังบ่ทันคึกคักปานใดเนาะมาเบิ่งตอนนี้เนาะมาอู้คนหลายขนาดเด้อทุกคนสุดยอดสุดยอด นี่ล่ะหลังจากโควิดบ่ได้มา2 เดือนเลยทุกคน ว้าวทุกคนคนหลายขนาดเลย ว้าวไปตา อ๋อคือคักแห้งเนาะหน้าตาเนาะ มากับแม่บ้านมาทุกคนโอ้ไกล
เรียนจำนวนนั้นคนตายเรื่อย
อ๋อทุกคนเลย
ๆพิซซ่าชิ้นละ15 บาทเอาบ่
พิซซ่า15 บาทบ่
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งบ่
เอาบ่เด้เงิน อะไร
ไปได้กินอยู่เลยล่ะ
เอาบ่เอาบ่ชิ้นหนึ่ง
ฮะ
เอาชิ้นหนึ่งกินบ่
อ๋อมายังบ่เอาบ่
หึ
ซื้อกินเลยบ่ พิซซ่า ชิ้นละ15 บาททุกคนโอ้ยน่ากินขนาดเลย ว้าวชิ้นละ15 บาท12 บาทก็มีเนาะแม่นบ่มัน12 บาทก็มี อ๋อ12 บาท15 บาทถือว่าถูกได้นี่
อันนี้ชิ้นหนึ่ง
แม่นบ่แม่บ้านประสั่งพิซซ่าที่ว่าของโปรดเพิ่นแฮงเนาะทุกคนเนาะของโปรดของเพิ่นมักแฮง
สั่งพิซซ่ากินหิวข้าว เอาชิ้นหนึ่งจ้ะ
นี่นะครับทุกคนอันนี้จะเป็นร้าน ขายอิหยังก็เค้กขนม โอ้ถูกนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสุขสวัสดิ์เนาะทุกคนเนาะโอ้คึกคักอย่างรุนแรงเลย โอ้ยบ่แม่นบ่ได้มา2 เดือนเลยทุกคนคือว่าเปลี่ยนไปหลายเนาะ มากับแม่บ้านพาแม่บ้านมันมาติด มันมาย่างตลาดทุกคน ตลาดในประกาศปิดไปช่วงโควิด 2-3 ปีเนาะทุกคนมากลับมาเปิดใหม่ถือว่าคึกคักแฮงขนาดเลย
อันนี้ไม่ใส่
ทุกคน
ใส่
อันนี้ชิ้น 12 บาทป่ะครับ
ด้านหน้า12 บาทจ้ะ
อ๋อด้านหน้า12 บาท
ครับพิซซ่า 15 บาท
อันนั้น อ๋ออันนั้น15 บาทเนาะ ว้าวทุกคน
บ่ใส่ถุงก็ได้เด้อกินเลย
สวยงามขนาดนี้ <laughs> กินเลยครับ
กินเลย
<laughs> ชิ้นละ12 บาทครับ ไป มาแวะก็มาอุดหนุนมาได้เด้อทุกคนเนาะ ผ่านเพื่อนกันนี่เขามาปุ๊บตรงนี้พอดีเลยทุกคน
กินเลยได้เนี่ย
รอยต่อตรงนี้พอดีเลยรอยต่อจาก เป็นไอ้นั่นก็
เนี่ยพี่น้องสิกินแล้วได้ก่อนนะ
โซนตรงนี้เลยทุกคนเขามาบ่เลือกเนาะร้านมาอยู่นี่เด้อพี่น้องทุกคนเด้อมาอุดหนุนปันไดเนาะ
แซ่บนะ
คือว่าก็คึกคักอย่างรุนแรงอ๋อ
แซ่บ
คนทุกคนคนหลายขนาดเลย เบิ่งจากคลิปก่อนๆนั่นมาเมียนมาถ่ายประมาณ2 เดือนก่อนๆนะทุกคนถือว่า แม่ค้าเพิ่นลงล็อกบ่ทันได้เต็มมาทุกคนเนาะล็อกก็ยังว่างหลายอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่า ว้าวทุกคน คึกคักแฮงขนาด ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดตัวนี้ก็จะเป็นตลาด เขาจะขายเสาร์อาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ เสาร์อาทิตย์ขายช่วงแลงๆเลยทุกคนเด้อขายประมาณ3 โมงโดยประมาณเนาะทุกคนไปฮอดประมาณ3 ทุ่มแล้วก็จะปิดเด้อทุกคนเนาะ คือว่าคึกคักแฮงไผอยากย่างมากก็ย่างมาผู้ใดอยู่ไกลก็มาแวะมาย่างได้เนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน
ยิ้มได้เลยแหละ อืม
คักแฮง
วันเสาร์ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ทุกคน อ๋อตลาดก็ถือว่าคึกคักแฮงเนาะทุกคนเนาะ ความคันว่าเนี่ยก็ส่วนมากก็สิ ลูกค้าส่วนมากก็สิพม่านี่อยากว่า60%เนาะทุกคน ตลาดนี่60%แล้วก็จะมีคนลาว ประมาณ30%แล้วก็มีคนไทยนำทุกคน ถือว่าคนหลายขนาด คึกคักแฮงเลยทุกคน ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ริมสระน้ำนะทุกคนเนาะ อยู่ไกลๆกับบริเวณตลาดนัดนี่แหละทุกคน นี่ทุกคนข้างนอกจะเป็นตลาดนัดเด้อทุกคนเด้อไปกันต่อนะทุกคนเนาะ นี่ร้านกางเกง โอ้กระเป๋าทุกคน ของงามขนาดเลย อันนี้ โอ้ร้อยใบละ130 บาทนะทุกคนเนี่ย สวยงามมากทุกคน ใบละ130 บาทชื่อว่างามขนาดเลย ว้าว ใบละ130 บาท โอ้ตลาดนี้ก็ถือว่าคึกคักอยู่เด้อทุกคนโอ้เสื้อ ชุดผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะ ชุดน้อยของผู้หญิงคนคูคนหลายขนาดเลย ขายดีขนาด คนเต็มอยู่ทุกคน อันนี้ร้านกางเกงเนาะทุกคนเนาะ ตัวละ199 บาท199 บาทนะทุกคน199 บาทเดี๋ยวผมมีจะย่างไปเบิ่งก่อนอยู่ทุกคนเนาะ คือตัวงาม นี่คน199 บาทถือว่า ริมแดง โอ้ยอยากได้เด้ เดี๋ยวได้มันกระตา ยังกางเกงขายาวนี่ตา โอ้กางเกงนี่ตัวงามดีทุกคน ดูตัวละหน่อยเนี่ย สวยงามนะ100 กว่าบาท ไม่มีตังค์ซื้อครับทุกคน ไปกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ กีฬาเนาะทุกคนเนาะตัวละ50 บาทอ้าว ในบาทมันมาเลือกเสื้ออยู่ทุกคน แล้วไม่ได้ตัวงามอยู่เลยเนาะเสื้อ กีฬา เดี๋ยวมีเลือกกันจากตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะขอ เลือกเสื้อสบายแป๊บนึง นี่ทุกคนในวันมันยังเลือกอยู่ทุกคน
นี่พี่น้อง
ในวันมันเลือกอยู่ตัวเสื้อกีฬานะทุกคนตัวละ50 บาทนะทุกคน อ้าว ไปไม่ได้ตัวงานนะว่าไม่จะเลือกมันก่อน ก็มีแต่มันใส่สีเหลืองนะทุกคน
มีแต่งามๆตัวนี้ใส่ไงบ่จ๊ะ
มาสีเหลือง ว้าว นี่ทุกคน อันนี้ปลาเผา ตัวละ140 บาททุกคน ปลาเผา ยอด ตัวตลาดนี่ก็ นี่มากมายหลายอย่างนะทุกคนเนาะ อ๋อทุกคน ร้านเสื้อผ้า แต่ก่อนบ่มีมาเนี่ยทั้งนี้ยังโล่งๆอยู่ทุกคน นี่ยังโล่งๆอยู่ตอนนี้ก็ยังเริ่มเต็มกันมาเลยทุกคนประมาณ หลังจากปามิดบ่ได้มา2 เดือนนะทุกคนเนาะแต่กลับมาสภาพก็ถือว่า เริ่มมาเต็มมาคึกคักคือเก่าเนาะทุกคน เนี่ยกระเป๋าน้อยกระเป๋าเด็กน้อยแม่นบ่ นี่ก็เป็นกระเป๋าเด็กน้อย นี่คือตลาด สุขสวัสดิ์นะทุกคนเนาะ ใครอยู่ไกลก็มาย่างได้ทุกคนกลับมาคึกคักคือเก่าแล้วหลังจาก ช่วงโควิดมันปิด ปรับปรุงน้ำแน่นั่นแหละทุกคนว่าแต่ก่อนนั้นพื้นนี่สิเป็นแบบ พื้นนี่สิเป็นแบบแต่ก่อนบ่แม่นเทปูนนะทุกคนเนาะแต่ว่ากลับมาเทปูนก็ถือว่าสะอาดย่างแบบสบายเลยทุกคน นี่ครับรองเท้าแล้วทุกคน รองเท้าทุกคน สวยๆในชุดผู้หญิงแบบชุด ผู้หญิงหรือว่าชุดคลุมคนทองนะทุกคน ฝ่าย คนทอง <laughs> เอาแบบชุดเด็กหน่อยด้วยนี่ ชุดเด็กนะทุกคน อันนี้ชุดละ80 บาทนะทุกคนงามนะในตัวนี้ในงาม มันเป็นงามตัวนี้โอ้ มีสแกน RQ สแกน R code นะครับถ้าไปว่ามีเงินก็สแกน R code ได้อีกโอ้สะดวกสบายนะทุกคนเนาะเนี่ย สแกน RQ ใครบ่สะดวกเงินสดบ่ได้พกเงินสดก็สแกน QR code ได้แล้วทุกคน ว้าวทุกคนที่ว่าคึกคักแห้งเนาะ โอ้ร้านเค้กทุกคนเค้กปลา69 บาทบ่ เค้ก69 บาททุกคน นี่69 บาทเค้กร้านป้า โอ้พิซซ่าพิซซ่า <laughs> บ่แม่นว่าเค้กบ่แม่น <laughs> พิซซ่าทุกคน
แบบเดียวกันก็ได้นะคะ
นี่ทุกคน ว้าว ผักแห้งแล้วทุกคนเนาะ มาย่างได้เด้อทุกคนเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆตลาดสุขสวัสดิ์อยู่ตรงที่ซอยเอกชัย66แล้วทุกคนเนาะเข้ามาได้แล้วก็มาย่างตลาดเล่นได้แล้วก็มาอุดหนุนแม่ค้าอยู่นะทุกคนคือว่า สนุกสนุกเนาะทุกคนเนาะ เสื้อผ้าก็ได้ว่าถูกๆราคาถูกๆถูกๆนะทุกคนแต่ว่า ถือว่าบ่แพงเนาะทุกคนเนาะมาย่างได้มารับชมได้ทุกคนจับจ่ายใช้สอยได้นะทุกคนเนาะ ตอนนี้มันก็สิได้ออกได้แล้วทุกคน สิไปย่างซื้อผลไม้แล้วก็สิไปตลาด พม่า ต่อนะทุกคนเนาะ นี่แหละว่า คือว่าคลิปกับคุณค้างยาวหนึ่งก็มีก็จะขอจบคลิปส่ำนี้แหละทุกคนเลย ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรพาเพลินเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ